สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุ อะไรนะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงเดือนสิงหาคม 2568 นะคะ ก็ ตรงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะจ๊ะ แล้วก็แจ้งนิดหนึ่งวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงมีคิวว่างอยู่เนาะ ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวก็จองคิวกันมาได้เลย หรือว่าอยากจะสั่งซื้อน้ำหอมของอลิสาก็สามารถสั่งซื้อกันมาได้นะคะ ราคา 350 บาท ส่งฟรีขนาด 30 ml แบบนี้นะจ๊ะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นขนาดทดลองอันเล็กๆไปลองดมลองใช้อะไรก่อนก็ลองกันได้ค่ะ ขนาดอยู่ที่ 3 ml ราคาคนละ 59 บาทไม่รวมส่ง แต่ถ้าจะสั่งเป็นน้ำหอม4กลิ่น ในขนาดทดลอง 3 ml ราคาพิเศษจะอยู่ที่ 222 บาทส่งฟรีนะคะ แล้วก็ในแต่ละคลิปหรืออะไรต่างๆจะมีการ เฮ้ย ลืมบอก add ID Line มาที่ ALISA ขีดกลางแล้วก็ S92 นะคะ แล้วก็ในแต่ละคลิปอลิสาจะมีการใส่สินค้าอะไรใดๆลงไป ของกินของใช้หรืออะไรต่างๆ ที่มันน่าสนใจอะไรในช่วงนั้น หรือที่อลิสาอยากจะโพสต์อยากจะลงเองก็ตามนั้นเนาะ ก็ ถูกใจใครอยากจะสั่งซื้อหรืออยากจะออเดอร์ก็อุดหนุนกันด้วยนะจ๊ะ โอเคไหม มาดูซิว่าชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกตัวที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง Four Pentacles 4เหรียญ Ace of Wands 8ไม้เท้าค่ะ Seven of Pentacles 7เหรียญ The Death Two of Swords 2ดาบ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเหรอ ช่วงที่ผ่านมาเขาเรียกอะไรวะ คนที่คุณคุยถึงอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุดินมังกรประสบการณ์ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ มันมีการ หยุดติดต่อสื่อสารหรือจบการพูดคุยอะไรกันไปแล้วหรือเปล่าชาวธาตุน้ำ แต่ว่า มันเหมือนตัวเรายังมีอารมณ์ของการที่ยังไม่ได้ ปลดปล่อยตัวเอง อาจจะยังเป็นช่วงของการแบบ ยังจดจ่อยังจมปลักอยู่อะไรกับคนคนนี้ เพราะว่า หลังจากที่มันมีการหยุดนิ่งอะไรกันไปเนี่ย พอเรามันมีการคิดทบทวนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเราหวงแหนคนคนนี้เหลือเกิน และยังมีการที่อยากจะมีการพูดคุยอะไรกับคนคนนั้นอีก แต่ประเด็นคือด้วยความที่มันจบกันไปแล้วเนี่ย การที่เราจะ มีการสื่อสารหรือแชทหรือจะพูดคุยอะไรกับคนคนนี้มันทำให้เราค่อนข้างจะคิดอยู่ว่ามันสมควรไหมหรือว่าเราควรทักอะไรไปหาเขาหรือเปล่า แต่เราก็คิดถึงเขาจังเลย แต่ก็แบบลังเลใจในการที่จะ action พูดคุยหรือ ทักแชทหรือสื่อสารอะไรกับคนที่คุณนึกถึงอ่ะ แต่ก่อนหน้านี้มันมีการนิ่งอะไรกันไปแล้วไง แต่ก็คิดอยู่ว่ากูคิดถึงอ่ะ คุยดีปะวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วไงวะ คนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนึกถึงในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นไง Nine of Cups อัศวินถือถ้วย King of Pentacles ราชาถือเหรียญ Six of Swords 6 ดาบ Ace of Wands 8 ไม้เท้าค่ะ แล้วก็ Seven of Cups 7 ถ้วย คนที่คุณนึกถึงอ่ะ ในช่วงที่ผ่านมา ตัวเขาเองอาจจะมีการเคลื่อนไหวอะไรตัวเองออกมาแล้วก็ได้นะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีการแบบ อึดอัดใจอะไรบางอย่าง หรือว่าเป็นการออกมาที่อาจจะทำตัวไม่ถูกด้วยก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า คนคนนี้ก็เลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง หรือว่าก็นิ่งในการที่จะรู้คุณค่าของตัวเอง เช่นกัน แต่ทำไมมันดูไม่ได้เป็นฟีลที่แบบว่า อยากออกมาด้วยความเต็มใจอะ คือมันมีความแบบว่า ยังอยากมีความรู้สึกที่ดี หรืออยากจะง้อกลับไป หรือมีการแบบ ออกมาจากตรงนี้ แล้วเขาจะง้อฉันไหม หรืออะไรอย่างนี้ก็ด้วยนะ มันเลยทำให้แบบว่าคนคนนี้เป็นการที่ออกมาโดยที่อาจจะมีความกังวลใจอะไรบางอย่าง แล้วไม่รู้ว่าไอ้การที่ออกมาเขาจะต้องเจอกับอะไร หรือว่า สิ่งที่เขากังวลใจเนี่ยมันจะเกิดในอย่างที่เขาคิดไหม แล้วมันจะมีคนที่เข้าหาเขาหรือมาทีเขาหรือเปล่า เขาก็ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ แต่เขาก็เลยใช้วิธีการนิ่ง ไม่อะไร ไม่หือไม่อือ ไม่รู้สึก ไม่แสดงออกอะไรทั้งสิ้น ก็แล้วกันอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็เหมือนแบบยังมีความแคร์หรือยังอยากให้ความรักอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงในเมื่อมันต้องออกมาแล้วหรืออะไรเงี้ย หรือเขาอาจจะมีความคิดที่อยากจะง้อชาวธาตุน้ำเหมือนกัน แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องพูดคุยหรือทำยังไง ให้มันโอเคด้วยอะ เพราะเขาเป็นคนไม่ค่อยแสดงออกหรือเป็นคนที่อาจจะ ทำอะไรนี่ดูคิดเยอะย้ำคิดย้ำทำแล้วก็ มันดูอึดอัดกับการที่จะแบบหาคำตอบในการที่ทำยังไงเพื่อให้เธอพอใจด้วย แต่ถ้าเธอไม่ได้อยากคุยหรืออะไรเงี้ยฉันก็ออกมาของฉันให้สถานการณ์มันคลี่คลายก่อนก็ค่อยว่ากันละกัน คือตอนนี้ก็ไม่อยากจะขยับเขยื้อนทำอะไร มากกว่า ถ้าทำอะไรไปแล้วมันไม่โอเค มันจะดูแย่หรือสถานการณ์มันอาจจะแย่ขึ้นก็ได้ โอเค เดี๋ยวดูดิสถานการณ์ความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงของเดือนสิงหาคม68เป็นไง Nine of Swords อัศวินถือดาบ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า Queen of Cup เอ้ยขอโทษ Seven of Cup 7ถ้วย The Hierophant Three of Pentacles 3เหรียญ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงของเดือนสิงหาคม 68 นะ มองว่ามันมีการสื่อสารอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ มันมีการเข้าหาอะไรของคนคนหนึ่งอยู่ หรือบางทีพฤติกรรมอะไรของชาวธาตุน้ำตัวเราเองเนี่ยแหละ มันอาจจะมีการ action อะไรที่มัน เดี๋ยวก็ดูอยากแต่อีกด้านหนึ่งก็ดูจะดูแล้วแต่อารมณ์เราด้วยอะทำไมนะ มันขึ้น7ถ้วยมาแสดงว่า บางทีสถานการณ์ของการที่คุณจะเจออะไรนะตรงเนี้ย มันมีการเข้าหาจากใครสักคนหนึ่งในการที่จะพูดคุยกับคุณแหละ แต่ในเรื่องของการที่จะ ชัดเจนในความสัมพันธ์ หรือทำอะไรให้มันดีกว่าเดิมอ่ะ มันอาจจะไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่หรือว่า มันยังเป็นอารมณ์ของการที่เข้ามาเพื่อให้เรามีความคิดว่าเอ้ยความสัมพันธ์มันจะมีโอกาสได้มั่นคงนะ แต่บางทีพฤติกรรมการ action ของเขามันอาจจะไม่ได้ ไปในทิศทางเดียวกันอย่างที่เขาวาดฝันอะไรให้เราได้คิดแบบนั้นนะ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้ค่ะ หรือบางทีพฤติกรรมการเข้าหาของเขามันดูรุนแรงแต่ก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอ พยายามจะทำตัวให้ดี แต่ก็บางทีก็มีพฤติกรรมที่มาจากกมลสันดานก็แทรกออกมา เหมือนจะอยากมีเรา take action กับเราเยอะแต่อีกด้านนึงก็เอาแต่ใจตัวเองด้วยเหมือนกันแต่มันจะมีการพูดคุยกันอะไรกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ แต่ความสัมพันธ์มันเหมือนแบบยังเลือกๆอยู่ ยังไม่รู้ว่าจะยังไง ยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจแบบ ชัดเจนเลยไหม แต่ก็ดูจะพยายามโชว์ว่าตัวเองก็สามารถได้ความชัดเจนหรือทำตัวให้ดีขึ้นได้นะ แต่พฤติกรรมมันก็ดูไม่ค่อย ไปในแนวเดียวกันนะที่คุณจะเจอนะ คนที่คุณนึกถึง คนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนนึกถึงในช่วงสิงหาคมสถานการณ์ความรักของเขาเป็นไง Two of Swords สองดาบ Temperance Ten of Pentacles 10เหรียญ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญแล้วก็ Three of Pentacles 3เหรียญ บางทีก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีการกังวลใจว่าเขาจะยังไงในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นอารมณ์ของการรอคอยดูเชิงอะไรบางอย่างอยู่ เพราะว่าเขาก็ต้องดูพฤติกรรมอะไรของชาวธาตุน้ำเหมือนกันว่าสิ่งที่เราแสดงออกกับเขาว่ามัน มันดูต้อนรับเขาหรือเปล่า คือคนคนเนี้ยเขาก็อยากที่จะมีการปรับ ความเข้าใจหรือปรับพฤติกรรมอะไรบางอย่างของเขาอยู่ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่ หรือเขาก็กังวลอะไรในเรื่องนี้ว่าเขาจะทำมันได้ดีไหม แต่ว่า คนคนนี้ก็เลือกที่จะคุยในเรื่องของการที่แบบอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นนะ แต่ถามว่ามันแน่นอนขนาดนั้นไหม ก็ขอให้มันมีการปรับซึ่งกันและกันก่อน คือถ้ามันโอเคหรือ happy มันก็ ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตของ ธาตุน้ำกับเขาละกันอะไรเงี้ย ดูเขาเองก็อยากคุยกับคุณนะเพื่อมีการปรับอะไรสักอย่าง ปรับความเข้าใจ ปรับตัวเองเพื่อให้เราโอเคกับเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ อาจจะกังวลมา เยอะอยู่ค่ะในช่วงแรกๆ อาจจะแบบไม่แน่ใจ ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะโอเคกับเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ไงเขาก็ดูจะอยากทำให้ตัวเรากับเขามันมีการพูดคุยกัน หรือกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกัน กลับมาเป็นความรู้สึกอะไรที่อบอุ่นกันนะ ถ้าอยากแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก Seven of Swords 7 ดาบค่ะ The Death Two of Wands 2ไม้เท้า Insane Relationship Have Faith The River of No Return Perfect Timing Ask your help from others นะคะ Compromise คุณกับเขาอะนะ ธาตุน้ำมันอาจจะมี การนิ่งการหยุดอะไรกันไปที่จะไม่คุยกัน แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันรอคอยในการที่จะกลับมาในจังหวะเวลาที่เหมาะสม เพราะอะไร เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยมันมีความรู้สึกที่ มันดึงดูดกันอยู่ หรือมันมี passion ต่อกันเยอะ มันมีความแบบยังรู้สึกอะไรกันอยู่เลยอยู่เยอะถึงแม้ว่าจะจบอะไรกันไปแล้ว คุณอาจจะมองว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันอาจจะแบบว่าเอ้ยไม่สามารถที่จะกลับมาได้แล้ว หรือคนคนเนี้ยไม่สามารถที่จะแบบทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นได้แล้วเนี่ยแต่มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นหรอก คือตัวคนคนนี้เขาก็มีการที่แบบว่ารอคอยในเรื่องของการที่จะประนีประนอมอะไรเรา แต่ก็อยู่ที่ว่าตัวเราอะมีการ อยากที่จะให้คนคนนี้ อยู่ในชีวิตเราอยู่ไหมก่อน เขาก็อาจจะไปหา เขาเรียกว่าคำแนะนำอะไรจากคนอื่นๆ หรือขอให้คนอื่นๆช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน ความสัมพันธ์อะไรตรงนี้อยากให้มีศรัทธานิดนึงว่าถึงแม้ว่ามันจะจบอะไรไปแต่มันไม่ได้จบแบบจริงอ่ะมันจะมีโอกาสได้กลับมาแต่มาปรับอะไรกันใหม่เนื่องจาก มันมีความรู้สึกที่ยังดึงดูดกันมาก อาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะไปขอความเห็นขอคำแนะนำอะไรจากคนอื่นๆหรือว่าทางตัวเขาเองด้วยก็ไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นๆในความสัมพันธ์นี้มันได้มีการ comeback กลับมาเพราะเขาก็รออยู่ อยากที่จะคุยอะไรหรือต้องคุยยังไงดีวะเพื่อให้แบบว่าตัวเรามีความเข้าใจเขาและไม่ได้ปฏิเสธเขาเลยอะไรเงี้ย ให้อยากบอกไม่ใช่ดิดูว่ามันจะเข้าถึงคุณสิ หยุดทำให้ฉันรักคุณมากกว่านี้ได้แล้ว การได้อยู่กับคุณคือทั้งหมดที่ฉันต้องการ ตอนนี้ฉันไม่เหมือนคนเดิมที่คุณรู้จักอีกแล้ว ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณโปรดอยู่เคียงข้างฉันนะที่รัก ฉันไม่อยากรอนานกว่านี้แล้วเป็นของฉันเถอะนะ ฉันอยากจะแก้ไขเรื่องราวระหว่างเรา อุ๊ยเหี้ยอุ๊ยขอโทษค่ะ <laughs> คือเขาอยากจะบอกว่า คุณน่ะหยุดทำให้เขารักมากกว่านี้ได้แล้ว เดี๋ยวนะ มึงอะรู้สึกกับเขาถูกไหม คือมึงรู้สึกกับเขา แล้วจะมาให้เขาหยุด ให้มึงรู้สึกได้ไง ก็มึงต้องหยุดด้วยตัวมึงเองไหม ถ้ามึงจะรู้สึกกับเขาขนาดนั้นนะ เขาก็น่ารักอะไรของเขาอยู่แล้ว มันเป็นมึงเองที่ไม่สามารถปรับอารมณ์ปรับความรู้สึกอะไรของมึงได้ให้มันลดน้อยถอยลงอะ แล้วไง แต่เขาบอกว่าการที่ได้อยู่กับคุณมันก็คือทั้งหมดที่เขาต้องการนะ ก็คือจริงๆอะเขาอยากมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์แหละ แต่ถ้าประเด็นที่ผ่านมามันมีการจบอะไรกันไป ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่เขาต้องการคือไม่ใช่การที่จะจากคุณไปเลยโดยที่แบบว่าเราไม่รู้จักกันอีก เรา ต้องจบกัน เราต้องห่างกันไปต่างใช้ชีวิตอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ สิ่งที่เขาต้องการคือการได้อยู่กับคุณ แล้วก็ตอนเนี้ยเขาว่าไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักแล้วนะ คือถ้าที่ผ่านมาบางทีสิ่งที่เขาทำและทำให้ความสัมพันธ์ที่จบไปอะ พฤติกรรมก่อนนั้นเนี้ยเขาอาจจะไม่น่ารักอะไรกับเรา เรารู้สึกว่ารับไม่ได้ มันเกินไปหรืออะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่าตอนเนี้ยเขาไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักก่อนหน้านี้แล้วนะ และเขาก็จะทำทุกอย่างเพื่อคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยากให้คุณน่ะอยู่เคียงข้างเขานะที่รัก ไม่รู้แหละ ตอนเนี้ยไม่รู้เธอจะโกรธฉันหรือจะยังรู้สึกกับฉันหรือจะไม่พอใจฉันอะไรไง แต่สิ่งที่ฉันต้องการคือฉันอยากอยู่กับเธอ ฉันก็ต้องการเธอและฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอมาอยู่เคียงข้างฉันเนี่ย ฉันไม่ได้อยากไปไหนเลยฉันอยากอยู่กับเธอนะไง แต่ฉันก็ไม่อยากจะรอนานกว่านี้ไง เธอเป็นของฉันไหมล่ะ หรือยังไงอะ บางทีอย่างที่บอกบางทีตัวเราเองหรือพฤติกรรมของเขาเองมันมีความแบบ อาจจะอารมณ์แบบคุกรุ่นบ้าง แต่อีกด้านนึงก็ยังมีเยื่อใยอยู่อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าตัวเขาเองก็ไม่อยากจะรอนานแล้วอะ คือที่จะแบบว่า พูดคุยหรือให้สถานการณ์มันดีกว่านี้ เพราะเขาอยากมีคุณมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็อยากจะแก้ไขเรื่องราวระหว่างเรา แสดงว่าเขาก็รู้อยู่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบเนี้ยมันเกิดจากอะไร เขาไปทำอะไรแล้วทำให้เราต้องเป็นยังไงกับเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะแก้ไขในสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นไปแล้วแล้วมันไม่โอเคอย่างนี้กับคุณ โอเค ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก Capricorn มังกรแอดAquarius ราศีกุม Water กรกฎมีนพิจิก Fire ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Leo ราศีสิงห์ Water กรกฎมีนพิจิกค่ะเมษสิงห์ธนู มังกรกุมโอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งก้องเป็นกำลังใจซะด้วย ใครที่ซื้อ Super Thanks ให้สาสาขอบคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย